ข่าวด่วน breaking news ครับทุกคนเลสเตอร์ซิตี้ตกชั้นโดน Financial Fair Play เล่นงานแชมเปี้ยนชิพ ก็แน่นอนนะครับทุกคนอย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือเลสเตอร์เนี่ยถูกยูฟ่าเนี่ยมองนะรวมถึงพรีเมียร์ลีกนะครับมองเรื่องของกฎการเงินนะครับที่มันเขาเรียกว่าอะไรดีอะ เป็นธนาคารเนี่ยมันงบดุลมันติดลบอยู่นะครับ ซึ่ง มันมาจากการสร้างสนามซ้อมซีเกรฟนะครับ100 ล้านปอนด์แล้วก็โปรเจกต์ในการขยายสนาม King Power Stadium ซึ่งจะเสร็จในอีก สิงหาคมปี 2025 นะครับ หรืออีก 2 ปี ซึ่งตอนนี้ครับ เป็นว่าสุดท้ายแล้วครับเลสเตอร์ซิตี้ครับ งบดุลเป็นสีแดงนะฮะ นั่นจะทำให้ถูกปรับตกชั้นครับ และฤดูกาลหน้าต้องไปเริ่มต้นใหม่กันที่แชมเปี้ยนชิพครับ Happy April Fool Day นะครับ จุ๊บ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  อ่ะ